คุณอยากได้รถมือสองไปใช้งานแวะมาที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ เรามีรถให้เลือกมากกว่า 450 คันเลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเก๋อยู่ที่สาขา 2 อันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะคะ รถเป็นส่วนหนึ่งของเพชรยนต์เท่านั้น เดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยนะคะ ที่สาขา 2 จะมีรถสวยๆ ราคาพิเศษคันไหนบ้าง เดี๋ยวเก๋พาไปชมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา 2 นะคะ อยู่ริมถนนเสรีไทยนะคะ ตรงนี้จะเป็นซอย 95 ท่านใดที่มองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ ดูคลิปนี้บอกได้เลยว่ารถสวยๆทุกคัน แล้วก็รถคัดเกรด A ทุกคันเลยนะคะ ซื้อรถกับทางเพชรยนต์คุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะ มีแต่รถสวยๆคุณภาพเกรด A แล้วก็ราคาพิเศษผ่อนสบายๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เกจะพาทุกท่านไปชมทุกคันเลยนะคะ ว่ามีรถคันไหนราคาพิเศษแล้วก็ผ่อนสบายๆกันบ้าง เดี๋ยวเก๋พาไปชมกันเลยนะคะ มาชมคันแรกกันเลยนะคะ คันแรกเป็น Toyota Camry นะคะ คันนี้เป็นรุ่น 2.0G นะคะ รถปี 2016 นะคะ นี่เลย เป็นรถระดับแบบผู้บริหารเลยนะคะ รถสวยๆ คันนี้ราคา 619,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้เลขไมล์แค่ 70,000 เองนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ รถคันนี้สวยๆเลย ท่านใดที่มองหารถแคมรี่อยู่คันนี้เอาไปใช้งานกันเลยนะคะ นี่เลย สวยๆเลยนะคะ เป็นรถแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจรถคันนี้ทักหาเกได้เลยนะคะ มาชมคันถัดไปนะคะ คันนี้ก็ราคาพิเศษเช่นกันนะคะ เป็นเจ้า Camry 2.0G นะคะ คันนี้รถปี 2017 ราคาแค่ 559,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 100,000 นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่140,000นะคะ คันนี้สวยๆ ได้เบาะสีน้ำตาลมาด้วยนะคะ มาชมด้านในกันเลยนะ ด้านในของตัวรถนะคะ หรูหรามากเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลมาด้วย คันนี้สีดำสวยมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่มองหารถเก๋งไว้ใช้งานอยู่คันนี้ราคาพิเศษไปเลย 559,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วย เดี๋ยวเก๋พาไปชมคันถัดไปเลยนะคะ เราจะข้ามมาตรงนี้เลย คันนี้จะเป็นอีโคคาร์นะคะ เป็น Suzuki Swift คันนี้เป็นรุ่น 1.2 GLX นะคะ ราคาพิเศษเช่นกันเลย คันนี้นะคะ รถปี 2013 ราคา 239,000 บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลย คันนี้สวยๆ ประหยัดประหยัดเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นคันนี้นะคะ อยู่ที่ 5,000 บาทนะคะ รวมดอกเบี้ยแล้วนะคะ คันนี้สวยๆ เป็นรถนะคะ รถบ้านสวยๆ คันนี้พร้อมใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านในกัน คันนี้สวยๆ พร้อมใช้งานเช่นกันเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งเล็กๆ คันนี้นะคะ เอาไปใช้งานราคาประหยัดประหยัดคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ คันถัดไปนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios นะคะ คันนี้ก็ราคาพิเศษเช่นกันนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2017 เป็น Toyota Vios 1.5e นะคะ คันนี้บอกได้เลยว่ามีความประหยัดน้ำมันแล้วก็ราคาประหยัดเช่นกันนะคะ จากราคาเดิม 369,000 บาท วันนี้ลูกค้าได้ส่วนลดพิเศษไปเลย 30,000 บาท ราคาเหลือแค่ 339,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจรถ Vios คันนี้ก็ทักหาเก๋ได้เลย เดี๋ยวไปชมคันถัดไปเลยนะคะ คันนี้มาเลย Honda Jazz เลยนะคะ สาวก Jazz ไม่ควรพลาดเลยนะคะ กับรถคันนี้นะคะ Honda Jazz 1.5 RS นะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น RS แล้วก็ปี 2019 ราคา 519,000 บาทนะคะ คันนี้สวยมาก คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 เท่านั้นนะคะ ใครที่กำลังมองหาแจ๊สไว้ใช้งานคันนี้สวยมากๆเลยสีดำนะคะ เอาไปใช้งานกันเลย เดี๋ยวเก็บพาไปชมคันถัดไปนะคะ เราจะดูกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าของร้านก่อนนะคะ ว่ามีรถอะไรบ้าง คันนี้นะคะเป็น D-Max นะคะ คันนี้เป็นรุ่น 1.9Z นะคะ คันนี้เลย ราคาแค่ 649,000 บาทนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2018 ราคาสวยมากเลยนะคะ ราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ ด้านในของตัวรถนี่เลย เก๋ให้ชมด้านในเลยนะคะ ด้านในสวยใหม่มากๆเลยนะคะ กับเจ้าอีซูซุคันนี้นะคะ 649,000 บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลย สนใจรถอีซูซุคันนี้ทักหาเก๋โทรหาเก๋ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปชมคันถัดไปเลย ช่วงนี้นะคะใกล้จะสงกรานต์แล้วนะ ใครที่มองหารถอยู่นะคะ สามารถมาชมรถได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ มีสำนักงานใหญ่นะคะสำนักงานใหญ่อยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก1นะคะ แล้วก็สาขา 2 จะอยู่ติดถนนเลยนะคะ อยู่ตรงซอย 95 มาไม่ถูกนะคะ สามารถทักเก๋มาได้โทรหาเก๋ได้เลยนะคะ เก๋จะส่ง location ให้ มาชมคันถัดไปเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Innova นะคะ 2.8G รถปี 2018 ด้วย ราคา 689,000 บาทนะคะ มาดูด้านในกัน คันนี้เป็นรถครอบครัวน่าใช้งานมากเลยนะคะ นี่เลยไปทั้งครอบครัวเลยนะคะ กว้างๆแบบนี้เลยนะ รถสวยๆ ราคาพิเศษทุกคันเลยนะคะ ที่สาขา 2 นี่รถสวยมากเลยนะคะ สามารถมาชมรถตัวจริงได้เลยนะคะ โทรหาเก๋ได้เลย ถัดไปนะคะมาชมคันนี้เลย เป็นเจ้ารถตู้นะคะ รถตู้ใครที่มองหารถตู้อยู่นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2017 ราคาแค่ 739,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้เอาไปใช้งานกันได้นะคะ เดินทางใกล้ๆได้หมดเลยนะคะ รถตู้เป็นรถตู้หน่วยงานด้วยนะคะ คุณภาพเกรด A บอกลูกค้าเลยว่ารถของเราทุกคันนะคะ เราคัดรถเกรด A มาให้ลูกค้าแล้วนะคะ เป็นรถมือสองที่มีคุณภาพเกรด A ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะคะเอาละค่ะไปชมรถตู้คันที่2นะคะ คันนี้เลย เก๋จะพาไล่เลียงไล่ไปแบบนี้เลยนะคะ ดูทุกคันเลยในสาขา 2 นะคะ ว่ามีคันไหนกันบ้าง ส่วนคันถัดไปนะคะ คันนี้เป็น Toyota Commuter 3.0 รถปี 2017 นะคะ คันนี้เลขไมล์แค่130,000เลขไมล์130,000คันนี้ราคา 799,000 บาทนะคะ ข้างในเขาจะเป็นเบาะหนังนะคะ คันนี้ราคา 799,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ ใครที่มองหารถตู้อยู่นะคะ คันนี้สวยๆ พร้อมใช้งานเช่นกัน คันนี้ได้จอทัชสกรีนมาด้วยนะคะ 7 นิ้วนะคะ รถคันนี้ถือว่าสวยๆ พร้อมใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมคันถัดไปเลยนะคะ คันนี้เลย มาชมเจ้ามิตซูบิชินะคะ คันนี้เป็นปาเจโร่ ปาเจโร่คันนี้เป็นรถปี 2018 นะคะ ราคาอยู่ที่ 859,000 บาท จากราคาเดิมนะคะ 879,000 บาทนะคะ คันนี้ได้ส่วนลดพิเศษไปด้วย 20,000 บาทเลยนะคะ รถปี 2018 ปาเจโร่คันนี้นะคะ ใหม่มากๆเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์120,000นะคะ มาดูด้านในกันนะคะ ด้านในของตัวรถนี่เลย ด้านในสวยใหม่เลยนะคะ ได้จอมาด้วยนะคะ คันนี้กว้างๆนะคะ รถครอบครัวใช้งานกันแบบสะดวกสบายมากๆเลยนะคะปาเจโร่คันนี้ถ้าใครกำลังมองหาอยู่นะคะ สนใจรถคันนี้ทักหาเก๋ได้เลยนะ ราคาแค่ 859,000 บาทนะคะ สวยๆเลยนะคะคันนี้มาชมคันถัดไปเลยนะคะ คันนี้จะเป็น Isuzu นะคะ คันนี้เป็น D-Max Highlander Cab 4 นะคะ คันนี้รถปี 2019 ราคา 579,000 บาทนะคะ คันนี้สวยๆเลยนะคะ ใครมองหารถ D-Max อยู่นะคะ คันนี้สีดำสวยมากๆเลยนะคะ คันนี้ได้ Carry Boy มาด้วยนะคะ ราคาถูกมากๆเลย 579,000 บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลย ด้านหลังนะคะสวยมากๆเลย สนใจรถคันนี้ทักหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0834300683 นะคะ เก๋ยินดีให้บริการ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะคะ ด้านในของตัวรถนี่พรีเมียมมากๆเลยนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลมาพรีเมียมแบบนี้เลยนะคะ สนใจรถคันนี้รีบโทรหาเก๋ได้เลยนะคะ ไปชมคันต่อไปเลยนะคะ คันนี้มาดูรถเก๋ง Vios กันบ้างนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios เป็นรุ่น 1.5J นะคะ คันนี้ก็ราคาพิเศษเช่นกันนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2013 ราคาจากราคาเดิม 329,000 บาทนะคะ วันนี้ลูกค้าได้ส่วนลดพิเศษไปอีกนะคะ ราคาเหลือแค่ 289,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 เท่านั้นนะคะ คันนี้เลย คันนี้สีขาวสวยมากๆ รถตัวจริงสวยมากเลยนะคะ สนใจรถคันนี้ก็ทักหาเก๋มาได้เลยนะคะ สามารถมาชมรถตัวจริงได้ด้วย รถตัวจริงสวยมากๆเลย มาชมคันถัดไปเลยนะคะ คันนี้เลย เป็น Toyota Vios 1.5e นะคะ คันนี้ราคาพิเศษเช่นกันจากราคาเดิม 349,000 บาทนะคะ คันนี้ราคา 339,000 บาท ได้ส่วนลดไปอีก 10,000 บาทนะคะ เครดิตฟรีดาวน์ได้ด้วยรถปี 2017 ด้วยนะคะ คันนี้สวยๆเลย ประหยัดน้ำมันแน่นอนค่ะลูกค้า แล้วก็มีศูนย์บริการทั่วประเทศเลยนะคะ สามารถเข้าศูนย์บริการที่โตโยต้าทั่วประเทศได้เลยนะคะ นี่เลย สวยๆทุกคันเลยนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปชมคันถัดไปเลย คันนี้เป็น Honda Jazz นะคะ Honda Jazz สีฟ้าๆแบบนี้สวยมากๆ แล้วก็ราคาพิเศษเช่นกันนะคะ เป็น Honda Jazz 1.5V นะคะ คันนี้รถปี 2012 เลขไมล์อยู่ที่180,000ก็ถือว่ารถปี 2012 เลขไมล์180,000ถือว่าใช้ไม่เยอะเลยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 เท่านั้นนะคะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานโดยเฉพาะสาวกแจ๊สนะคะ อยากได้แจ๊สไว้ใช้งานคันนี้ ราคาพิเศษ 199,000 บาทเท่านั้นนะคะทักหาเก๋ได้เลยกับสำหรับรถคันนี้นะคะ แล้วก็มาชมรถคันถัดไปคันนี้นะคะ ก็ราคาพิเศษเช่นกัน เป็น Toyota Vios นะคะ คันนี้เป็น TRD Sportivo นะคะ ราคาแค่ 279,000 บาทนะคะ คันนี้สวยๆ ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 เท่านั้นนะคะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่ คันนี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ พร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไปชมคันข้างหลังกันต่อเลยนะคะ ส่วนมากก็จะมี Vios เยอะมากเลยนะคะ ที่สาขา 2 นะคะ มาชมคันถัดไปเลยนะคะนี่เลย คันนี้นะคะเป็น Toyota Vios คันนี้เป็นรุ่น J นะคะ คันนี้เป็น 1.5J จากราคาเดิมนะคะ คันนี้ 339,000 บาท วันนี้ลูกค้าได้ส่วนลดพิเศษไปเลยนะคะ เหลือราคาแค่ 309,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 นะคะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ประหยัดมากๆเลยกับรถ Toyota นะคะ Vios คันนี้ แล้วก็มาชมคันถัดไปเลยนะคะ คันนี้เป็น Vios เช่นกันนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios 1.5e นะคะ รถปี 2017 ราคาแค่ 349,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 เช่นกันนะคะ คันนี้ก็ถือว่าสวยมากๆเลยเป็นสีดำนะคะ สีดำสวยมากๆเลยนะคะ Vios คันนี้นี่เลย ทุกอย่างนะคะ พร้อมใช้งานบอกได้เลยว่ารถ Toyota Vios เขามีความประหยัดน้ำมันอะไหล่หาง่ายแล้วก็ทนทานใช้กันยาวๆเลยนะคะ ส่วนคันนี้ก็ราคาพิเศษเช่นกันนะคะ สีเทานี่เลย เป็นโฉมนี้เลยนะคะ ราคาแค่ 229,000 บาทนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios 1.5e นะคะ คันนี้เลขไมล์200,000 ราคา 229,000 สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ เป็นรถปี 2013 นี่เลยค่ะ โฉมหน้านี้เลยนะคะ ใครกำลังมองหารถ Vios โฉมนี้อยู่ ทักหาเกตได้เลยนะคะ กับราคาพิเศษพิเศษแบบนี้ แล้วมาชมคันถัดไปเลยนะคะ คันนี้ราคาพิเศษเช่นกันทุกคันเลยนะคะ ลูกค้าทุกคันราคาพิเศษมากๆเลย คันนี้ Vios 1.5J นะคะ รถปี 2017 จากราคาเดิม 339,000 บาท วันนี้ลูกค้าซื้อได้เพียงราคา 300,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ไปชมคันข้างหลังกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปไล่ฝั่งนู้นกันดีกว่า มันจะได้เป็นแถวแล้วก็ลูกค้าจะได้ดูง่ายๆนะคะ เก๋พามาชมฝั่งนี้กันก่อนเลย ฝั่งนี้นะคะจะเป็นรถตู้คันนี้เลย คันนี้เป็นรถตู้คอมพิวเตอร์ 3.0 รถปี 2017 นะคะ ราคา 759,000 บาทนะคะ ได้เลขทะเบียน 8709 เลย มาชมรถตู้คันนี้กันต่อเลยนะคะ คันนี้เป็นรถคอมพิวเตอร์นะคะ 3.0 รถปี 2017 ด้วยนะคะ ราคา 759,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้เลย ได้เลขทะเบียนนี้เลยนะคะ 8709 คันนี้ราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ท่านใดที่มองหารถตู้ไว้ใช้งานอยู่คันนี้ถือว่าคุ้มๆเลยนะคะ เอาไปใช้งานกันเลยนะ คันนี้นะคะเลขไมล์แค่ 80,000 เท่านั้นนะคะ นี่เลยเป็นรถหน่วยงานนะคะ เช็คศูนย์ตลอดลูกค้ามั่นใจในคุณภาพได้เลยนะคะ ไปชมคันถัดไปเลยนะคะ คันนี้เป็น Fortuner 2.7V นะคะ คันนี้เป็นรถราคาพิเศษเช่นกันนะคะ ราคาแค่ 529,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ราคาพิเศษราคาแค่ 3 คันนี้นะคะรถปี 2012 ราคา 529,000 บาทเท่านั้น ใครที่มองหารถ Fortuner เครื่องยนต์เบนซินคันนี้ไว้ใช้งานนะคะ คันนี้ราคาคุ้มๆแบบนี้สนใจคันนี้โทรหาเกตได้เลยนะคะ นี่เลยรถปี 2012 นะคะหน้า รถปี 2012 นะคะ คันนี้สวยๆเลยนะคะ สนใจคันนี้โทรหาเกตได้เลยนะ มาชมคันถัดไปนะคะ คันนี้เป็น Fortuner เช่นกัน คันนี้เป็นรุ่น 2.4V นะคะ รถปี 2018 คันนี้ราคา 939,000 บาท เป็นรถปี 2018 เลขไมล์แค่ 70,000 นะคะ คันนี้ผ่อนสบายๆนะคะคันนี้นะคะ สวยๆ จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ เป็นรถปีใหม่ๆเลยนะคะ สนใจรถคันนี้ทักหาเกตได้เลยนะ ราคาพิเศษ 939,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวเราไปชมคันถัดไปเลยนะคะ ไปชม Toyota Vios กันต่อเลยนะ เดี๋ยวเราไปชมคันถัดไปนะคะ เป็น Toyota Yaris คันนี้เป็นรุ่น 1.2G ราคา 359,000 บาทนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2016 นะคะ นี่เลย รถคันนี้สวยๆ พร้อมใช้งานเลยนะคะ เป็นเจ้า Toyota Yaris 1.2G นะคะ มาดูเลขไมล์เลขไมล์แค่150,000เองนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 เท่านั้นนะคะ สนใจรถคันนี้ทักหาเก๋ได้เลย มาชมคันถัดไปเลยนะคะ เป็นเจ้า Toyota Vios นะคะ คันนี้เป็นรุ่น 1.5e นะคะ ราคา 289,000 บาทเท่านั้น ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นที่ 5,000 นะคะ คันนี้รถปี 2013 ราคา 289,000 บาทนะคะ สนใจรถคันนี้ Vios สีแดงคันนี้ทักหาเก๋ได้เลย มาชมคันถัดไปเลยนะคะ เป็น Toyota Vios เช่นกัน คันนี้เป็นรุ่น 1.5J นะคะ รถปี 2017 นะคะ จากราคาเดิม 339,000 บาท วันนี้ลูกค้าได้ส่วนลดพิเศษไปเลย 20,000 บาทนะคะ ราคาเหลือแค่ 319,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 เท่านั้นนะคะ คันนี้รถปี 2017 นะคะ Toyota Vios คันนี้บอกได้เลยว่าประหยัดมาก ๆ เลยนะคะ มาชมคันถัดมาเลยนะคะ คันนี้เลยเป็น Honda City นะคะ 1.5 HV นะคะ จากราคาเดิมนะคะ ลูกค้า 379,000 บาท วันนี้ลูกค้าได้ส่วนลดพิเศษมาก ๆ เลยนะคะ ราคาเหลือแค่ 349,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้สวยๆ เลขไมล์แค่120,000เท่านั้น รถปี 2014 ด้วยนะคะ สนใจรถคันนี้ก็ทักหาเก๋ได้เลยกับ Honda City คันนี้นะคะ มาชม Toyota Vios กันต่อเลยสำหรับคันนี้นะคะ นี่เลยสวยๆ คุ้มๆ อีกแล้วนะคะ กับ Toyota Vios 1.5e รถคันนี้รถปี 2017 ราคาเดิมนะคะ 369,000 บาท วันนี้ได้ส่วนลดพิเศษไปเลยนะคะ 30,000 บาท ราคาเหลือแค่ 339,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 นะคะ คันนี้ Vios 1.5e นะคะ คันนี้สวยเหมือนกันนะคะ คุ้มๆ ราคาพิเศษแบบนี้เลยนะคะ สนใจคันนี้ทักหาเก๋ได้เลย มาชมคันถัดมานะคะ คันนี้เป็น Toyota Altis นะคะ 1.6G รถปี 2018 นะคะ เลขไมล์แค่130,000คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 นะคะ คันนี้เลยสวยๆเลยนะคะ ราคาแค่ 429,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครมองหารถ Altis ไว้ใช้งานนะคะ ราคาพิเศษคันนี้สวยๆ คันนี้เอาไปใช้งานกันเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 เท่านั้น แล้วก็มาชมคันถัดมาเลยนะคะ คันนี้เลยเป็น Toyota Vios 1.5G นะคะ คันนี้รถปี 2013 เป็นตัวท็อปเลยนะคะ คันนี้ราคาพิเศษเช่นกัน 310,000 เท่านั้นนะคะ เลขไมล์ถือว่า คันนี้นะคะเลขไมล์แค่130,000นะคะ รถปี 2013 วิ่งไป130,000เท่านั้นนะคะ สนใจรถคันนี้ทักหาเก๋ได้เลยนะ ราคาพิเศษพิเศษด้วยนะคะคันนี้มาชมคันถัดไปเลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Yaris Ativ 1.2S นะคะ รถปีใหม่ๆเลยนะคะ รถปี 2019 ราคา 369,000 บาทเท่านั้นผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วย ที่สำคัญเลขไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์แค่ 42,000นะคะ นี่เลย Yaris คันนี้เลขไมล์42,000เท่านั้นนะคะ มาชมคันถัดไปเลย คันนี้เลยนะคะ เป็น Mazda 2 1.3 S นะคะ คันนี้สวยเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นรถปี 2020 นะคะ ราคา 389,000 บาทนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 เช่นกันนะคะ ได้เลขทะเบียนนี้เลย 7455 เลยนะคะ คันนี้สวยมากๆ แล้วก็ออปชั่นมาเต็มๆเลยนะคะสำหรับรถ Mazda 2 คันนี้นะคะ แล้วก็มาชมคันถัดไปเลยนะคะ คันนี้เลยราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ คันนี้ได้ส่วนลด 50,000 เลยนะ กับเจ้ากระบะ Revo 2.8G คันนี้นะคะ สีขาวคันนี้เลย เป็นรถปี 2016 นะคะ ราคาเดิม 499,000 บาท วันนี้ลูกค้าได้ส่วนลดพิเศษไปเลยนะคะ ได้ส่วนลด 50,000 เลยนะคะ คันนี้ราคาเหลือแค่ 449,000 บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลย รถคันนี้ราคาพิเศษแบบนี้อยากได้รถกระบะไปใช้งาน เอาคันนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ 449,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 เท่านั้น สนใจรถคันไหนนะคะทักหาเก๋ได้เลย เอาละค่ะไปชมรถตู้กันต่อเลยนะคะสำหรับรถตู้คันนี้นะคะ เป็น Commuter 3.0 รถปี 2018 นะคะ คันนี้สวยมากๆเลยนะคะ เลขไมล์แค่130,000นะคะ 489,000 บาทเท่านั้น คันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ได้เลขทะเบียน 2879 ด้วย คันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานเช่นกันนะคะ ทุกคันเป็นรถหน่วยงานปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ บอกได้เลยว่ารถสวยทุกคันเลย คุณภาพเกรด A ทุกคันเลยนะคะ สนใจรถคันไหนสามารถทักหาเก๋สอบถามรายละเอียดที่เก๋ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยนะคะ ด้านหน้ายังเหลือรถอีกนะคะ เป็นรถเก๋งนะ เป็น Toyota Altis เดี๋ยวเก็บพาชมกันต่อเลยนะคะ รถที่เพชรยนต์นะคะ สามารถมาชมรถตัวจริงได้เลยนะคะ สาขา 2 อยู่ซอย 95 นะคะ ถ้าจะไปที่สำนักงานใหญ่อยู่ซอย ถ้าจะไปที่สำนักงานใหญ่นะคะ อยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ มาไม่ถูกโทรหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0834300683 เก๋ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะคะ ไปชมคันถัดไปเลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Altis 1.6G นะคะ คันนี้ราคา 519,000 บาท เลขไมล์นะคะ แค่110,000เท่านั้นนะคะ รถปี 2019 แล้วก็คันนี้นะคะผ่อนเริ่มต้นที่ 9,000 เท่านั้นนะคะ คันนี้สวยๆ เอาไปใช้งานกันเลย เป็นโฉมหน้าใหม่มาแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็มาชมคันถัดไปเลยนะคะ คันนี้เป็น Altis 1.6G นะคะ ราคา 399,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 เท่านั้นนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2018 นะคะ สีขาวๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ รถคันนี้สวยมากแล้วก็ราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาชมคันถัดไปเลย คันนี้เป็น Toyota Altis 1.6G นะคะ ราคา 439,000 บาทนะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 117,000 เท่านั้นเป็นรถปี 2019 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 นะคะ คันนี้เลขทะเบียนสวยๆ คันนี้เลยนะคะ 8467 คันนี้ก็สวยมากๆเลยสนใจคันไหนทักหาเก๋ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Altis 1.6G นะคะ คันนี้รถปี 2018 เลขไมล์ 177,000 นะคะ คันนี้ราคา 399,000 บาทเช่นกันนะคะ คันนี้ได้กล้องมาด้วยนะ คุ้มๆเลยนะคะ กับรถคันนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจรถ Toyota Altis ไว้ใช้งาน มาซื้อรถที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณจะได้แต่รถเกรด A ไปใช้งานกันแน่นอนค่ะ รถทุกคันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอน รถ Altis นะคะ เป็นรถที่ขายดีอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ หรือว่าเป็นรถที่มีคุณภาพเกรด A มากๆเลยนะคะ แล้วก็มาชมคันถัดไปเลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Altis นะคะ 1.6G รถปี 2019 นะคะ 439,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 นะคะ ใครที่มองหารถเก๋งรถยนต์ รถตู้รถกระบะไว้ใช้งานนะคะ มาชมรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลย คุณจะได้แต่รถสวยๆ คุณภาพเกรด A ไปใช้งานกันแน่นอนค่ะ ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ เราจะเน้นมากๆเลยกับเรื่องรถนะคะ เวลาที่เราซื้อเข้ามาเราจะคัดรถเกรด A มาให้ลูกค้าเลย ลูกค้าท่านใดที่ดูรถมือสองไม่เป็นนะคะ สามารถมาที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ เรามีทีมงานมืออาชีพดูรถให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซื้อรถกับทางเพชรยนต์มีแต่คุณภาพนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนค่ะ อยากได้รถมือสองคุณภาพดีๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรมาที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์อยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ หรือว่าจะมาที่สาขา 2 อยู่ริมถนนเสรีไทยนะคะ ตรงซอย 95 มาไม่ถูกก็โทรหาเก๋สอบถามเส้นทางได้เลยนะคะ ซื้อรถตอนนี้ออกรถได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ซื้อรถตอนนี้นะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ สามารถซื้อรถได้ทุกอาชีพเลย ดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้เริ่มต้นที่ 2.79 เท่านั้นนะคะ เรามีไฟแนนซ์ให้เลือกมากมายนะคะ มากกว่า 10 แห่งเลย และลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยากจัดไฟแนนซ์เรายังมีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะ บอกได้เลยว่าซื้อรถกับทางเพชรยนต์สะดวกสบายมั่นใจได้เลย เพราะบริษัทของเรานะคะ เปิดทำการมา 24 ปีแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าคุณภาพแน่นอน ลูกค้าท่านใดสนใจรถนะคะ ทักหาเก๋โทรหาเก๋ได้เลยนะคะ คุณจะได้รถสวยๆ คุณภาพเกรด A จากเพชรยนต์ไปใช้งานกันแน่นอนค่ะ แล้วโทรหาเก๋มานะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปถัดไปนะคะ เก๋จะมารีวิวรถเก๋งราคาพิเศษคันไหนอีกผ่อนสบายๆคันไหนอีก ฝากกดติดตามเก๋ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เก๋จะมารีวิวรถราคาพิเศษให้กับทุกท่านได้ชมกันอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ